สวัสดีค่ะ วันนี้ปายจะมาทดลองใช้ ดี ดี Cream Water ให้ดูนะคะ ว่ามันกันน้ำได้จริงไหม หลอดนี้สามารถใช้ได้ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ เนื้อโลชั่นจะซึมซับผิวได้เร็วมาก สีนี้จะเป็นสีสำหรับคนผิวสองสีนะคะ สี Natural สำหรับคนผิวขาว มีอีกสีหนึ่งก็คือสีพิงค์นะคะ ตัวนี้กันแดดได้ด้วย เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก ตัวนี้จะไม่วอกนะคะ ไม่เหมือน วี บี จะไม่ใช่ มันไม่เหมือนไม่ มันไม่เหมือนพอกนะคะ มันจะเป็นเหมือนสีธรรมชาติเลย นี่ ซึมซับเร็วมาก ดูนะคะ ความแตกต่างของสี เราจะลองเอาน้ำล้างดูนะคะ ว่ามันกันน้ำได้จริงไหม โฆษณาหลอกลวงหรือเปล่า นี่ ไม่ออกนะคะ ถูแรงๆก็ไม่ออก สำหรับคนมีขนแขนขนขาเยอะก็มันไม่ติดขนนะคะ ท้าให้ลองเลย นี่ไม่ออก ยังเหมือนเดิม นี่ ยังใสขาวเหมือนเดิมนะคะ นี่เลย